นักข่าวพยายามจะถามกันโอ้โหนี่ผ่านมา 4 เดือนเองนะเร็วไปหรือเปล่าที่จะโดนซักฟอกแบบนี้แล้วอ่ะท่านนายกบอกว่าก็คือมันเป็นหน้าที่มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเดือนจำนวนวันก็มีความพร้อมแล้วก็ยินดีนะครับและประเด็นที่สำคัญก็คือนอกเหนือจากเรื่องของศึกซักฟอกแล้วเดี๋ยวจับตาการลงพื้นที่ของท่านนายกเศรษฐาหน่อยนะเมื่อวานนี้ที่เจอผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจอท่านผู้บริหารบางท่านที่เขาทำงานในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยถึงขั้นเอ่ยปากเลยบอกว่าเดี๋ยวปลายเดือนกุมภาพันธ์จะมีการลงพื้นที่ไปพื้นที่ภาคใต้นะครับช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ท่านนายกบอกว่าเป็นการลงไปแต่ว่าไม่ได้โฟกัสหรือว่าเน้นในเรื่องของความมั่นคงไปดูในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีอาหารหลายๆเรื่องไปดูซิว่าสามารถจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เขาต่อยอดความเป็นอยู่ได้อย่างไรคือท่านนายกมองว่าถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นเดี๋ยวความมั่นคงก็จะดีขึ้นตามไปด้วยนะครับทีนี้นักข่าวก็ถามคำถามหนึ่งน่าสนใจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านนายกรัฐมนตรีประกาศลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งคุณพิธาหรือแม้แต่ฝั่งของทางก้าวไกลเนี่ยเขาชิงพื้นที่ตัดหน้าไปก่อนแล้วนะ
อืม
ลงไปตั้งแต่น้ำท่วมเสร็จปุ๊บน้ำลดปุ๊บลงไปก่อนแล้วอ่ะ
ค่ะ
ท่านนายกมองยังไงเป็นการช่วงชิงทางการเมืองหรือเปล่า
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี้ที่ลงไปดูนะครับ แล้วก็จะลงไปดูจะลงไปสัก2-3 วัน นะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไปดูแล้ว แล้วก็ ผมก็หวังว่าจะได้เชิญชวนนะครับ บุคคลที่อยู่ห้องนี้ไปบ้างในโอกาสหน้านะครับ
แค่สักครู่แบบทางฝ่ายค้านเองคุณพิธาเขาก็เตรียมที่จะลงหน้าแล้ว อันนี้มองในเรื่องการเมือง
โอ้ยผมอย่าไปดูเรื่องการตัดหน้าเลยครับผมว่าอยู่เรื่องการตัดหน้าลงไปก่อนลงไปหลังอย่าไปดูตรงนั้นเลยครับผมเชื่อเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทางท่านทางคุณพิธาได้ลงไปนะครับไม่ใช่คุณพิธาอย่างเดียวทุกคนลงไปหมดยิ่งดีครับเพราะประเทศจะได้เจริญครับนะครับยินดีด้วยครับยินดีสนับสนุนครับ
ท่านนายกก็มองว่าใครจะลงไปจริงๆสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ดีหมดก็ช่วยกันใช่ไหมครับยินดีสนับสนุนด้วยอ่ะ
ค่ะ พูดถึงคุณพิธาไปดูเลยคือจริงๆแล้วลงพื้นที่ไปตั้งแต่วันก่อนแล้วนะคะ7
<laughs> ครับ
มกราคมเนี่ยไปแล้วแล้วเมื่อวานนี้ก็ยังคงมีภารกิจที่3จังหวัดชายแดนใต้อย่างต่อเนื่องคุณพิธาไม่ได้ไปคนเดียวไปกับทางด้านของคุณรอมฎอนปันจอสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลด้วยลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้เลยหลักๆก็ไปเยี่ยมชมให้กำลังใจการทำงานของกลุ่มอาสาสมัครที่ปฏิบัติหน้าที่ในการฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายของน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเห็นบอกเมื่อวานคุณพิธาและคณะก็ไปรับฟังปัญหาที่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลบ้านนาโอนในพื้นที่อำเภอรือเสาะด้วยคือเป็นจุดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วก็ไปอีกอำเภอหนึ่งอำเภอศรีสาครของจังหวัดนราธิวาสที่เป็นที่ตั้งของศูนย์ประสานงานอาสาสมัครของมูลนิธิกระจกเงาไปร่วมฟังกระบวนการเยี่ยมชมให้กำลังใจอาสาสมัครที่เขามาร่วมงานกันเนี่ยนะคะโดยคุณพิธาบอกเลยว่าพอลงพื้นที่ก็ประทับใจ การรวมตัวกันของคนรุ่นใหม่ที่เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือชุมชนเป็นพลังในยามวิกฤตแบบนี้แต่ปัญหาของประชาชนเนี่ยดูว่าไม่ได้ลดลงตามด้วยเรื่องเฉพาะหน้าที่สำคัญที่สุดคือต้องฟื้นฟูเยียวยาพรรคก้าวไกลเองในฐานะที่คุณพิธาเองก็เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเนี่ยนะคะก็บอกว่าพอรับฟังปัญหาแล้วมีงานที่ต้องกลับไปทำในการนำเรื่องต่างๆเข้าหารือกับกรรมาธิการคณะต่างๆที่มีก้าวไกลเป็นสมาชิกอยู่เพื่อให้เกิดการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เร็วที่สุดอย่างเรื่องของการเกษตรด้วยบรรเทาปัญหาพืชผลปศุสัตว์ต่างๆเรื่องของสาธารณสุขด้วยที่มีโรงพยาบาลสุขภาพตำบลหลายจุดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมไปถึงอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจคุณพิธาย้ำบทบาทค่ะว่าในฐานะฝ่ายค้านสิ่งที่พรรคก้าวไกลทำได้ดีก็คือผู้แทนประชาชนเสียงของประชาชนที่ส่งไปไม่ถึงจากการลงพื้นที่จริงเห็นปัญหาจริงสื่อสารแทนประชาชนใช้กลไกกรรมาธิการเข้าไปจี้กับคนที่มีอำนาจในด้านต่างๆให้เห็นภาพความเดือดร้อนแล้วก็ย้ำบทบาทของก้าวไกลก็จะเน้นทำงานแบบนี้แบบเชิงรุกเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อนที่จะเข้าสู่การบริหารในฐานะรัฐบาลในอนาคตต่อไปเนี่ยนะคะ
ใช่ครับก็จริงๆก็น่าสนใจนะทั้งเรื่องของการลงพื้นที่ภาคใต้เองเนี่ยถ้าไปเทียบดูตั้งแต่ในอดีตจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับที่เราเผชิญเรื่องของปัญหาไฟใต้กันมาเนี่ย
ค่ะ
20 ปีเนี่ยนะครับ
นานมาก
นายกแต่ละท่านเองที่ลงพื้นที่ไปส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
เราจะไปโฟกัสในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าการลงพื้นที่ของคุณเศรษฐาทวีสินที่จะเกิดขึ้นช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยท่านนายกก็ชัดเจนเลยว่าเป็นการลงพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปผลักดันด้านเศรษฐกิจ
อืม
แล้วเดี๋ยวเรื่องของความมั่นคงเนี่ยก็จะตามมาทีนี้ไปย้อนดูกันหน่อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาครับเราผ่านกันมา9รัฐบาล
ค่ะ
มาถึงจนปัจจุบันเนี่ยเรามีอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่ลงพื้นที่ไปภาคใต้กันเนี่ยถึง7คนด้วยกัน
ค่ะ
7คนนี้เนี่ยยังไม่ได้นับรวมคุณเศรษฐาทวีสินนะ
ถ้าเกิดรวมก็จะเป็นคนที่8ที่ลงพื้นที่ไป
ใช่ครับเป็นคนที่8 ทีนี้เนี่ยในห้วงระยะเวลา
ค่ะ
20 ปีเนี่ยนะครับเราตั้งต้นในยุคสมัยของอดีตนายกทักษิณชินวัตรกันก็นับมาตั้งแต่เหตุการณ์ปล้นปืนเมื่อปี
ใช่ค่ะ
47 เนี่ยนะครับผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
อืม
20 ปีแล้ว
พอดีเลย
ใช่ทีนี้ถ้าย้อนไปดูในอดีตเนี่ยนะครับอดีตนายกทักษิณชินวัตรเนี่ยเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกเมื่อปี 44 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่ามันมีเหตุการณ์ตั้งต้นก็คือเหตุการณ์ปล้นปืน 4 มกราคมปี 47 หลังจากเกิดเหตุการณ์ปุ๊บประมาณสัก
ค่ะ
3 เดือนใช่ไหมฮะมกราคมกุมภา มีนาเมษา
อืม
ท่านนายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปเลย
ค่ะ
เมื่อวันที่ 14 เมษายนปี 47 แล้วเป็นห้วงเวลาก่อนเกิดเหตุการณ์กรือเซะ14 วันเนี่ยนะครับอันนั้นรอบหนึ่งแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นครับมีการลงพื้นที่ต่อหลังจากเกิดเหตุการณ์กรือแซะเมื่อ 6 ตุลาคม 48 ลงพื้นที่ครั้งนี้น่าสนใจนะครับน่าสำคัญเพราะว่ามีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับภรรยาของ มาแซอุเสงซึ่งตอนนั้นก็มองกันว่าเป็นเหมือนแกนนำกลุ่มที่มีความพยายามในการที่จะแยกรัฐไทยออกไปด้วย
ค่ะ
ก็มองกันว่ามันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการที่จะไปพูดคุยเรื่องของประเด็นความมั่นคงเป็นหลักส่วนใหญ่อันนี้คือหนึ่งในนั้นก็คืออดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับ
ค่ะ อดีตนายกทักษิณแล้วพาไปไล่เรียงกันต่อค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะรัฐบาลก่อนหน้านี้ก็มีนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปแทบจะทุกรัฐบาลจริงๆคนต่อมาก็คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์พลเอกสุรยุทธ์เนี่ยคุณผู้ชมเข้ารับตำแหน่งตั้งแต่ 1 ตุลาคมปี 49 นะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่ไปที่ชายแดนใต้ 1 ครั้งค่ะ 2 พฤศจิกายนในปีเดียวกันนั่นแหละไปขอโทษแทนรัฐบาลชุดก่อนในเรื่องประเด็นของปัญหาชายแดนใต้ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือพอมาทำหน้าที่ปุ๊บ1ปีถัดจากเรื่องของอดีตนายกอะครับ
ค่ะ
ท่านเองก็ไปเลยคือรับตำแหน่งปุ๊บ1เดือนแล้วไปขอโทษไปประเด็นเรื่องของความมั่นคงเลยนะครับถัดมาครับสมัยของท่านอดีตนายกสมัครสุนทรเวชนะครับรับตำแหน่งเมื่อปี51ก็ลงพื้นที่ในปีเดียวกันเลยนะครับ10พฤษภาคมปี51แล้วก็มีในส่วนของอดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับรับตำแหน่ง18กันยายนปี51ก็ลงพื้นที่
ใช่ ค่ะ
ในเมื่อวันที่28ตุลาคมปี51มาถึงสมัยของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ค่ะ
รับตำแหน่งปุ๊บก็ลงพื้นที่เลยเหมือนกันนะครับถัดมาแบบไม่กี่เดือน
ใช่ธันวาแล้วก็ลงพื้นที่มกราปีถัดไปเลยนะคะ
นะครับ ใช่ครับหลังจากนั้นอาจจะมากหน่อยนะครับเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ใช่แล้วค่ะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรตอนที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 5 สิงหาคมปี 54 จะเห็นตัวแดงๆเนี่ยคุณผู้ชมลงพื้นที่ถึง 3 ครั้งเลยนะคะลงพื้นที่ครั้งแรกของคุณยิ่งลักษณ์ 29 เมษายนปี 55 รับตำแหน่ง 54 แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ สักครู่หนึ่งประมาณไม่ถึงปีอะลงพื้นที่นะคะเดือนเมษายนปี 55 ปี
คือปีเดียวกันเนี่ยลงพื้นที่กันโอ้โหในช่วงแบบแทบทุกเดือนเลยอ่ะใช่ครับ
ที่เลยนะดูต่อเนื่องค่ะเมษาแล้วก็กันยาวันที่ 5 กันยายนแล้วต่อเนื่องวันที่ 13 ธันวาคมท้ายปีคุณยิ่งลักษณ์ก็ลงพื้นที่ภาคใต้อีก1ครั้งรวมทั้งหมดของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย3ครั้งค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่เท่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับคือเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อปี57ตลอดระยะเวลา9ปีนะครับที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปพื้นที่ภาคใต้เนี่ย12ครั้งด้วยกันก็ถือว่ามากที่สุดแหละครับส่วนหนึ่งระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งเนี่ยอาจจะนานกว่าเพื่อน
ค่ะ ใช่ 9 ปี
9ปีก็เลยลงพื้นที่อยู่บ่อยครั้งนะครับทีนี้ที่บอกว่า12ครั้งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครั้งไหนบ้างนะครับอย่างครั้งแรกเนี่ยก็คือ26ธันวาคมปี57ก็ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะครับตอนนั้นเนี่ยไปให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอตากใบคือตอนนั้นรับตำแหน่งได้แค่4เดือนท่านก็ลงพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ ต่อเนื่องถัดไป 2 ปีปี
มาครั้งที่ 2
2559 ในวันที่ 15 กรกฎาคมท่านนายกลงพื้นที่เหมือนเดิมเลยค่ะนราธิวาสติดตามการแก้ปัญหาชายแดนใต้และถัดมา 6 มกราคมปี 60 ปีถัดไปก็ยังลงพื้นที่นราธิวาสไปร่วมประชุมงานความมั่นคงแล้วตอนนั้นก็ยังไปมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
ใช่ครับปีเดียวกันนะครับยังไปติดตามความก้าวหน้าของโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนด้วยนะครับในพื้นที่ของ สงขลาไปประชุมครม.นอกสถานที่ก็คือครม.สัญจรนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครั้งที่
ใช่ค่ะ
5 4 เมษายนปี 61เนี่ยไปเปิดงานชุมนุมลูกเสือจังหวัดชายแดนภาคใต้
อย่างต่อเนื่องค่ะพาไปดูครั้งที่ 6 การลงพื้นที่ของอดีตนายกประยุทธ์นะคะ6ไปที่ ยะลาในวันที่ 7 สิงหาคมปี 62 เปิดศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนใต้ถัดมาปีถัดไป 20 มกราคมต้นปีเลยนะคะในปี 63 มีครม.สัญจรจัดขึ้นที่นราธิวาสส่วนครั้งที่ 8 15 ธันวาคมปี 64 ท่านนายกอดีตนายกประยุทธ์ลงพื้นที่ที่ยะลาและปัตตานีค่ะ
แล้วก็ครั้งที่ 9 ครับ 14 มีนาคมปี 65 เปิดสนามบินเบตงจังหวัดยะลาร่วมไฟล์ปฐมฤกษ์ด้วยนะครับ ครั้งที่ 10 ครับ 11 มีนาคมปี 66 ไปพบผู้นำศาสนานะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะครับ
มีอีกค่ะมีอีก 2ครั้งครั้งที่
อีก 2 ครั้งใช่ไหม
11เนี่ย8 พฤษภาคมปี 2566 ลงพื้นที่อันนี้ถ้ายังจำกันได้คือไปหาเสียงตอนนั้นไปทั่วไทยรวมไปถึงภาคใต้เองก็ไปหาเสียงด้วยตัวเองเลยนะคะในวันที่
ครับ
8 พฤษภาคมของปีที่แล้วแล้วก็ครั้งสุดท้ายครั้งที่ 12 4 สิงหาคมปี 2566 เป็นการลงพื้นที่ก่อนที่จะออกจากตำแหน่งไม่นานตอนนั้นเนี่ยอดีตนายกประยุทธ์ลงพื้นที่ไปเยี่ยมนะคะหลังเกิดเหตุการณ์ใหญ่เลยนั่นก็คือโกดังพลุระเบิดนั่นเอง
ซึ่งก็จะเห็นว่านายกแต่ท่านเองก็จะให้ความสำคัญในการลงพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับและแน่นอนครับล่าสุดนายก ลำดับที่ 8 ในการลงพื้นที่เรานับกันนะครับท่านนายกเศรษฐาทวีสินเดี๋ยวจับตากันปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยจะไปในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนใต้นอนพักค้างคืนด้วยนะ
ค่ะ 2 คืนน่ะ
2 คืนนะครับแล้วก็เป็นการลงพื้นที่หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผ่านมาแล้ว5 เดือนด้วยกัน
ใช่แล้วค่ะที่เราบอกไปทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะว่าแทบจะทุกรัฐบาลจริงๆที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปที่ชายแดนใต้ทุกคนให้ความสำคัญกับปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะแม้คนที่ดำรงตำแหน่งเพียงระยะเวลาสั้นๆคุณสัตย์คุณผู้ชมอย่างท่านนี้อดีตนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นนายกเนี่ยเพียงแค่75
ครับ
วันนะคะไม่เคยเข้าทำเนียบรัฐบาลเลยแต่ว่าก็มีครั้งหนึ่งที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดชายแดนใต้แล้วที่ผ่านมาเนี่ยไปดูกันหน่อยคือในบรรดานายกหลายๆคนที่ลงพื้นที่เนี่ยมีแค่2คนก่อนหน้านี้เท่านั้นที่เคยนอนค้างคืน
ใช่ครับอย่างอดีตนายกทักษิณเองไปนอนวัดทั้ง2ครั้งเลยหลังจากที่ลงพื้นที่ไปนะครับก็คือที่จังหวัดปัตตานีเมื่อปี
ค่ะ
44 แล้วก็ที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 48 นะครับรวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับก็ลงพื้นที่ไป พักค้างคืนด้วย1ครั้งนะครับตอนประชุมครม.สัญจรในพื้นที่ของนราธิวาสนะครับช่วงเนี่ยครับปี 63 นะครับแล้วก็ไปค้างคืนที่ค่ายจุฬาภรณ์ที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยแหละ
แล้วก็จะมีชื่อเพิ่มในลิสต์อีกคนหนึ่งก็คืออดีตนายกอดีตไม่ใช่ขออภัยค่ะคุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันที่จะลงพื้นที่ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเอง
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวจับตากันคือนัยยะของแต่ละท่านเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไปยึดโยงถ้าไม่ใช่เรื่องของการไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยใช่ไหมครับในพื้นที่ของน้ำท่วมที่ภาคใต้เองเขาก็เผชิญกันมาในช่วงที่ผ่านมาหลักๆก็จะไปโฟกัสเรื่องของความมั่นคง
ค่ะ
แต่ประเด็นของท่านนายกเศรษฐาเองเนี่ยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจในพื้นที่นะก็เป็นเรื่องหลักที่ท่านจะชูด้วยเดี๋ยวตามกันนะครับดูความเคลื่อนไหวในทีมข่าวของ Nation TV เข้าใจว่าน่าจะมีการเกาะติดในเรื่องนี้ด้วยนะครับพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพาไปดูประเด็นนี้กันหน่อย
ค่ะ ดราม่าอีกแล้ว
ดราม่าแล้วทาสแมวได้ยินแล้วก็ตอนแรกคือก็โอเคนะน้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแต่ไปไปมาๆครับทาสแมวมีคนไปเลี้ยงแมวแต่ว่าใช้ไฟหลวงในการเลี้ยงดราม่าขึ้นมาทันทีเลยครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังช่วงหน้าครับ
ค่ะ อื ม